การดำเนินงานด้านการตรวจสอบ GMO ของกรมวิชาการเกษตร กรมวิชาการเกษตร มีการดำเนินงานด้านการตรวจสอบ GMO ดังนี้ 1. ตรวจสอบการนำเข้าสินค้าเกษตร 2. ตรวจสอบสินค้าเกษตรก่อนการส่งออก 3. ตรวจติดตามเฝ้าระวังในประเทศ 4. ดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางชีวภาพด้านการเกษตร 1. ตรวจสอบการนำเข้าสินค้าเกษตร การนำเข้าพืชที่มีความเสี่ยง เช่น เมล็ดพันธุ์พืช เจ้าหน้าที่จากด่านนำเข้าสินค้าเกษตร จะมีการสุ่มตัวอย่างเมล็ดพันธุ์ดังกล่าว มาส่งตรวจวิเคราะห์ที่ห้องปฏิบัติการการตรวจวิเคราะห์พืชและสินค้าพืชดัดแปลงพันธุกรรม สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ กรมวิชาการเกษตร หากพบมีการปะปนพืช GMO จะแจ้งผู้นำเข้า และหน่วยงานผู้รับผิดชอบ อายัดและควบคุมทำลาย ตรวจสอบการนำเข้าสินค้าเกษตร การขออนุญาตนำเข้าพืช GMO เพื่อการศึกษาวิจัย ประเทศไทยมีการอนุญาตให้นำเข้าพืช GMO เพื่อการศึกษาวิจัย โดยต้องผ่านการพิจารณาและดำเนินการภายใต้การกำกับดูแลของกรมวิชาการเกษตร อาศัยอำนาจพรบกักพืช พุทธศักราช 2507 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ขั้นตอนการขออนุญาตนำเข้าพืช GMO ภายใต้พรบกักพืช ผู้ขออนุญาตนำเข้า ศึกษาคู่มือการขออนุญาตนำเข้า และศึกษาทดลองพืชดัดแปลงพันธุกรรม จากกรมวิชาการเกษตร จากนั้นยื่นคำขออนุญาตที่สำนักควบคุมพันธุ์พืชและวัสดุการเกษตร ภายใต้การทำงานของคณะอนุกรรมการการประเมินความปลอดภัยทางชีวภาพ ทำหน้าที่พิจารณาแผนการทดลอง และคณะทำงานตรวจสอบความปลอดภัยทางชีวภาพภาคสนาม ทำหน้าที่พิจารณาสภาพที่ทดลอง จากนั้นส่งผลการพิจารณาให้แก่คณะกรรมการความปลอดภัยทางชีวภาพด้านการเกษตร หรือ IBC ทำหน้าที่พิจารณาภาพรวมการทดลอง และแจ้งผลการพิจารณากลับไปให้ผู้ขออนุญาตนำเข้า การตรวจสอบสินค้าเกษตรที่ส่งออก การตรวจสอบการส่งออกสินค้าเกษตรแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 สำหรับมะละกอที่ส่งออกไปยังสหภาพยุโรป จีน ญี่ปุ่น นอร์เวย์ สมาพันธรัฐสวิส และไอซ์แลนด์ ซึ่งเป็นพืชควบคุมเฉพาะตามประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยไม่ต้องเป็นมะละกอ GMO กลุ่มที่ 2 สำหรับพืชอื่น ๆ หรือสินค้าเกษตรจากพืชชนิดอื่น ๆ การตรวจสอบ GMO จะต้องเป็นไปตามการควบคุมมาตรฐานสินค้าเกษตรที่ดำเนินตามข้อกำหนดของประเทศคู่ค้า กลุ่มที่ 3 สำหรับพืชที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย และเป็นพืชที่ไม่รับการตัดต่อสารพันธุกรรม ไม่ต้องนำเข้าสินค้าเกษตรมาตรวจสอบ GMO แต่สามารถออกใบรับรองพืชที่ปลูกในประเทศไทย เป็นพืชที่ไม่รับการตัดต่อสารพันธุกรรม สำหรับพืชที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย และเป็นพืชที่ไม่ได้รับการตัดต่อสารพันธุกรรม ตามประกาศกรมวิชาการเกษตร เรื่องการรับรองพืชที่ปลูกในประเทศไทย เป็นพืชที่ไม่รับการตัดต่อสารพันธุกรรม ปี 2542 มี 157 ชนิด ดังต่อไปนี้ กระจับ กระเจี๊ยบแดง กระชาย กระถิน กระทกรก กระท้อน กระเทียม กระวาน กระวานขาว กล้วย กะเพรา กาน้า หรือสมอจีน กาแฟ ขจร ขนุน ขมิ้น ข่า ข้าว ขิง ขี้เหล็ก คำฝอย คูน แค งา เงาะ จัน หรือจันเทศ จาก ชมพู่ ชะพลู ชะมวง ชะอม ชา เดือย ตะขบไทย ตะไคร้ ตาล ตาว ตำลึง เตย แตงไทย แตงโม ถั่วเขียว ถั่วพู ถั่วลิสง ท้อ ทองหลา ทุเรียน น้อยหน่า น้อยโหน่ง น้ำเต้าไทย เนียง บ๊วย บอน บัว บัวบก ปอกระเจา หรือฝักยาวและฝักกลม ผักกระเฉด ผักกุ่มบก ผักกูด ผักกูดน้ำ ผักขะแยง ผักชีฝรั่ง ผักชีลาว ผักติ้ว ผักบุ้งไทย ผักปอด ผักเป็ด ผักแห้ว ผักแว่น ผักสะแล ผักเขม็ดขุน ผักเสี้ยน ผักเสี้ยว ผักแส้ว ผักหนาม ผักหวานบ้าน ผักหวานป่า เผือก ไผ่ ฝรั่ง พริกไทยอ่อน พุทรา ไพล ฟักเขียว ฟักทอง มะกรูด มะกอกน้ำ มะกอกฝรั่ง มะขวิด มะขาม มะขามเทศ มะขามป้อม มะเขือขื่น มะเขือเครือ มะเขือเปราะ มะเขือพวง มะเขือยาว มะดัน มะตูม มะนาว มะปราง มะปริง มะพร้าว มะเฟือง มะไฟ มะม่วง มะม่วงหิมพานต์ มะมุด มะยม มะระ มะแว้งเครือ มะแว้งต้น มะอึง มังคุด มันแกว มันเทศ แมงลัก ยอ ย่านาง ยี่หร่า ระกำ ลองกอง ละมุด ละหุ่ง ลางสาด ลำไย ลิ้นจี่ ลูกพลัม ว่านหางจระเข้ ส้มเขียวหวาน ส้มโอ ส้มแขก สละ สะเดา สะตอ สะระแหน่ สับปะรด สาเก สาคู สาคูต้น เสาวรส หรือ กะทกรกฝรั่ง สโหน่ หมาก หว้า หอมแดง เห็ดแชมปิญอง เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม เห็ดเป๋าฮื้อ เห็ดเผาะ เห็ดฟาง เห็ดหลินจือ เห็ดหอม เห็ดหูหนู แห้วทรงกระเทียม แห้วจีน โหระพา ผู้ที่ต้องการขอใบรับรองพืชที่ปลูกในประเทศไทย เป็นพืชที่ไม่รับการตัดต่อสารพันธุกรรม สามารถขอได้ที่ กลุ่มวิจัยพัฒนาการตรวจสอบพืชและจุลินทรีย์ดัดแปรพันธุกรรม สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ กรมวิชาการเกษตร ใช้ระยะเวลาทำการ 1 วัน 3. ตรวจติดตามเฝ้าระวังในประเทศ กลุ่มวิจัยพัฒนาการตรวจสอบพืชและจุลินทรีย์ดัดแปรพันธุกรรม สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ กรมวิชาการเกษตร มีภารกิจติดตามเฝ้าระวังพืช ดังนี้ ภารกิจในการสุ่มเก็บตัวอย่างพืชที่อยู่ในข่ายเฝ้าระวัง ได้แก่ มะละกอ ถั่วเหลือง ข้าวโพด ฝ้าย และข้าว โดยทำการสุ่มเก็บตัวอย่างทั่วทั้งประเทศ ภารกิจในการสุ่มตัวอย่างมะละกอในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง 4. การดำเนินงานความปลอดภัยทางชีวภาพด้านการเกษตร กรมวิชาการเกษตรมีการดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางชีวภาพด้านการเกษตร ประกอบด้วยคณะกรรมการดังต่อไปนี้ 1. คณะกรรมการความปลอดภัยทางชีวภาพด้านการเกษตร กรมวิชาการเกษตร 3. คณะกรรมการดำเนินการประชาพิจารณ์ กรณีการทดสอบพืชดัดแปลงพันธุกรรม ในแปลงทดลองส่วนราชการ 4. คณะทำงานตรวจสอบความปลอดภัยทางชีวภาพภาคสนาม 5. คณะทำงานความปลอดภัยทางชีวภาพด้านการเกษตร สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิต GMO พรบสัตว์เพื่องานทางวิทยาศาสตร์ พ.ศ. 2558 มติครม. พ.ศ. 2550 พรบกักพืช พ.ศ. 2507 แก้ไขเพิ่มเติม พรบเชื้อโรคและพิษจากสัตว์ พ.ศ. 2558 แนวทางปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยทางชีวภาพ กฎหมายที่ใช้กำกับดูแลพืชดัดแปลงพันธุกรรมที่นำเข้า พรบกักพืช พ.ศ. 2551 หน่วยงานผู้รับผิดชอบ กรมวิชาการเกษตร วัตถุประสงค์ของพรบกักพืช พ.ศ. 2551 เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากโรค แมลง และศัตรูพืชที่ร้ายแรง มิให้เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทย จากการติดเข้ามากับพืช และผลผลิตพืชที่นำเข้าจากต่างประเทศ พืชดัดแปลงพันธุกรรมเป็นสิ่งต้องห้ามตามพรบ กำหนดพืชดัดแปลงพันธุกรรม 40 ชนิดเป็นสิ่งต้องห้าม วันที่ 17 มีนาคม 2543 กำหนดพืชดัดแปลงพันธุกรรมเพิ่มเติมอีก 49 ชนิดเป็นสิ่งต้องห้าม วันที่ 14 ตุลาคม 2546 กำหนดพืชดัดแปลงพันธุกรรมจำนวน 33 ชนิด 51 สกุล 1 วงศ์ เป็นสิ่งต้องห้าม วันที่ 17 พฤษภาคม 2553 แต่อนุญาตให้นำเข้าถั่วเหลืองและข้าวโพด GMO เพื่อใช้ในอุตสาหกรรม ตามมติคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศ พ.ศ. 2542 กำหนดแนวทางปฏิบัติในการขออนุญาตนำเข้า หรือนำผ่านสิ่งต้องห้าม วันที่ 17 มีนาคม 2544 ขั้นตอนการศึกษาทดลองและการประเมินความปลอดภัยของพืช GMO ขั้นที่ 1 การศึกษาทดลองในห้องปฏิบัติการ และโรงเรือน เพื่อตรวจสอบคุณลักษณะและความปลอดภัยของพืช GMO ขั้นต้น ขั้นที่ 2 การศึกษาทดลองในแปลงทดลอง เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยทางชีวภาพ ในแปลงทดลองไม่น้อยกว่า 1 ฤดูปลูก ขั้นที่ 3 การศึกษาทดลองในสภาพไร่ เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยทางชีวภาพในสภาพไร่ไม่น้อยกว่า 2 สถานที่ หรือ 2 ฤดูปลูก การประเมินความปลอดภัยของพืชเทคโนโลยีชีวภาพ สำหรับการประเมินความปลอดภัยของพืช GMO มีหลักการดังนี้ 1. ความปลอดภัยของพืช GMO เทียบกับพืชดั้งเดิม 2. พิจารณาผลที่เกิดขึ้นโดยไม่เจตนาที่อาจส่งผลกระทบต่อผู้ปฏิบัติงาน ชุมชน และสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างการประเมินความปลอดภัยทางชีวภาพด้านการเกษตร 1. การประเมินสรีรวิทยาและด้าน DNA ตรวจสอบความคงอยู่ของยีน ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงทางลักษณะที่ต้องการ ตรวจสอบการส่งถ่ายยีนจากพืชไบโอเทคไปสู่พืชท้องถิ่น พืชต่างชนิด จุลชีพอื่นๆ สิ่งมีชีวิตอื่นๆ 2. การประเมินการส่งถ่ายสารพันธุกรรมผ่านเรณู โดยประเมินว่ามีการส่งถ่ายสารพันธุกรรมผ่านเรณูจากพืช GMO สู่พืชที่ไม่ใช่ GMO หรือไม่ 3. การประเมินผลที่เกิดขึ้นโดยไม่เจตนาที่ส่งผลกระทบต่อแมลงศัตรูพืช แมลงในธรรมชาติ สัตว์ขนาดเล็ก จุลินทรีย์ก่อโรค หรือจุลินทรีย์รอบข้าง ต่อมนุษย์ โดยการทดสอบการก่ออาการภูมิแพ้ ทดสอบความเป็นพิษ และการเกิด toxicity แต่อย่างไรก็ตามสำหรับประเทศไทยยังไม่อนุญาตให้ปลูกพืช GMO สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ด้านการตรวจวิเคราะห์พืชและสินค้าพืชดัดแปลงพันธุกรรม ติดต่อ กลุ่มวิจัยพัฒนาการตรวจสอบพืชและจุลินทรีย์ดัดแปรพันธุกรรม สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ หมายเลขโทรศัพท์ 02-579-1533 ถึง 5 ด้านเทคโนโลยีชีวภาพด้านพืชและจุลินทรีย์ ติดต่อ กลุ่มวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ หมายเลขโทรศัพท์ 02-904-6885 ถึง 6 ด้านการควบคุมกำกับดูแลห้องปฏิบัติการทดสอบสินค้าเกษตรและอาหารด้านพืช ติดต่อกองพัฒนาระบบรับรองมาตรฐานสินค้าพืช หมายเลขโทรศัพท์ 02-940-6362 ถึง 3